สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่พาน้องมาชมน้องมะเหมี่ยว ปีนขึ้นชั้น2พี่น้อง ไปหาพี่สาวเขาพี่น้อง
อะไร ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม โอ้ย ขึ้นมาทำไม
เกินไปแล้วนะมะเหมี่ยว คิดถึงอะไรจะขนาดนั้น สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อนมะเหมี่ยว มื้อนี้มะเหมี่ยวอดปลาทูแหมพี่น้อง คุณแม่ซื้อกับข้าวแล้ววันนี้เอาปลาทูมาให้น้องมะเหมี่ยวเข่งหนึ่ง วันนี้มาหาเบิ่งบ่พ้อ แสดงว่าเขาบ่หยิบใส่ให้ ใส่ถุงให้ หรือว่าซื้อแล้ว ซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วยังบ่ฮู้ เขาคิดเงินไปแล้วไปก็บ่ฮู้พี่น้อง โอ้ย แม่หาผ้าปิดจมูกก่อนลูก อดกินปลาทู เดี๋ยวรอให้แม่กรองมาก่อนเนาะ รอให้ปลาทูแม่กรองมาก่อน มีเบบีหรือเปล่า อุ้ยเนี่ย <laughs> อุ้ย ดูดิกุ๊ก แม่จับท้องมันแล้วก็เอาปากมางับมือแม่ อุ้ย หล่อนท้องหรือเปล่าเนี่ย มะเหมี่ยว หืม ท้องหรือเปล่า หืม จับท้องไม่ได้เลย หมั่นเขี้ยวจัง อดเลยมะเหมี่ยว วันนี้อดปลาทูเลย